หลวงปู่มั่นโปรดผีเจ้าเมืองและการล่วงรู้วาระจิตท่านเจ้าคุณ ท่านหลวงปู่ศรีมหาวีโรได้เล่าถึงเรื่องของหลวงปู่มั่นภูริทตฺโตเมื่อครั้งหนึ่งท่านได้มาจำพรรษาที่เสนาสนะป่าแห่งหนึ่งที่หนองน้ำเค็มให้ฟังว่า เมื่อออกพรรษาแล้วท่านพระอาจารย์มั่นจะออกเที่ยวกรรมฐานเป็นนิสัยโดยเฉพาะโปรดสัตว์ที่ตกทุกข์ได้ยากที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเนื้ออย่างเช่นที่หนองน้ำเค็มที่คนเขาลือว่าผีดุมาก หลวงปู่มั่นท่านไปทรมานผีพระยาองค์หนึ่งอยู่ที่ดงน้ำเค็มท่านพิจารณาดูแล้วเห็นว่าถ้าไม่ไปทรมานแล้วเห็นท่าจะไม่ไหว ท่านจึงไปอยู่ดงหนองน้ำเค็มถึง9 เดือนฤดูแล้งมีผีพระยาตนหนึ่ง แต่คนเป็นพระยาอุตรนครเมืองอุดรแต่เดิมมีชื่อเรียกว่าอุตรนคร ผีพระยาตนนี้มีทรัพย์สมบัติมากมายฝังไว้ที่ดงหนองน้ำเค็ม พอตายลงไปก็เลยเป็นผีนั่งเฝ้านอนเฝ้าตากแดดตากฝนเฝ้าสมบัติของตนอยู่อย่างนั้นไม่รู้ว่านานกี่ร้อยกี่พันปีมาแล้วดังนั้นใครไปใกล้ก็ไม่ได้ถูกขย่ำหลอกหลอนทันทีเลย หลวงปู่มั่นท่านจึงแผ่เมตตาจิตอย่างนั้น แต่แล้วผีเจ้าพระยาก็หวงสมบัติอยู่เหมือนเดิมในขณะที่ท่านหลวงปู่มั่นพักอยู่ที่นั้น ผีเจ้าพระยาก็มารบกวนท่านเรื่อยๆมาทำท่าทีขึงขังท่านไม่สนใจอะไรผลสุดท้ายมาแสดงท่าทางอย่างไรท่านก็ไม่กลัวท่านแผ่เมตตาจิตให้เสมอ ท่านสอนว่าจะเอาไปทำไมของอย่างนี้มันเป็นสมบัติของแผ่นดินโลกจะเอาก็เอาไปไม่ได้หรอกเพราะไม่ใช่ของใครๆทั้งนั้น จะเอาไปทำไมแม้แต่ร่างกายก็ทิ้งไว้ในโลกในแผ่นดินนี้ ถ้าใครไปยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทานก็เดือดร้อนวุ่นวายอยู่ตลอดกาลเพราะว่าของเหล่านี้มันเป็นสมบัติของโลกมนุษย์สมมุติขึ้นเฉยๆ เมื่อท่านหลวงปู่มั่นพร่ำสอนนานวันเข้าผีพระยาอุตรนครจึงปลงใจในทรัพย์สมบัตินั้นได้ไม่ยึดมั่นถือมั่นอีก สุดท้ายจึงยอมยกสมบัตินั้นถวายท่านด้วยจิตศรัทธาพอละความยึดติดในสมบัตินั้นจิตวิญญาณจึงไปสู่สุคติไปสวรรค์ หลังจากอยู่ที่นั่นมานานแสนนาน หลวงปู่เทศเทศรังสีได้เขียนเล่าถึงประสบการณ์ธรรมอย่างรู้ของหลวงปู่มั่นภูริทตฺโตไว้ให้ได้รับทราบไว้ในหนังสือวงธรรมยุทธ์ในภาคอีสานมีใจความว่า ขณะที่หลวงปู่มั่นภูริทตฺโตอยู่ถ้ำไผ่ขวางนั้นปรากฏเห็นท่านเจ้าคุณอุบาลีนั่งหันหน้าไปทางทิศตะวันออกอยู่ที่วัดบรมนิวาสกำลังพิจารณาปฏิจจสมุปบาทอยู่ หลวงปู่มั่นท่านเกิดสงสัยแล้วกำหนดเวลาวันที่เท่านั้นเดือนที่เท่านั้น เมื่อเข้ามากรุงเทพจึงเรียนถามท่านเจ้าคุณอุบาลีท่านก็ตอบว่าเป็นอย่างนั้นจริง ท่านเจ้าคุณอุบาลีได้พูดในที่ประชุมสงฆ์ว่า ท่านมั่นเป็นกัลยาณมิตรควรสมาคม พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนได้กล่าวถึงหลวงปู่มั่นและท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณุปมาจารย์ถึงเหตุการณ์ในครั้งนั้นว่า จวนจะถึงวันลงจากถ้ำตอนกลางคืนราว4 นาฬิกาคือ10 ทุ่ม หลวงปู่มั่นคิดถึงท่านเจ้าคุณคุณุปมาจารย์วัดบรมนิวาสว่าเวลานี้ท่านจะพิจารณาอะไรอยู่ จึงกำหนดจิตส่งกระแสลงมาดูท่านเจ้าคุณอุบาลีก็ทราบว่าเวลานั้นท่านกำลังพิจารณาปัจจัยการคืออวิชชาอยู่ ท่านอาจารย์ทราบแล้วก็จดจำวันไว้เวลาลงมากรุงเทพได้โอกาสก็เรียนถามท่านตามที่ตนทราบมาแล้วท่านเจ้าคุณอุบาลีพอได้ทราบเท่านั้น เลยต้องสารภาพและหัวเราะกันพักใหญ่พร้อมทั้งชมเชยว่า ท่านมั่นนี่เก่งจริงเราเองเป็นขนาดอาจารย์แต่ไม่เป็นท่าน่าอายท่านมั่นเหลือเกินท่านมั่นเก่งจริงแล้วกล่าวชมว่า มันต้องอย่างนี้สิลูกศิษย์พระตถาคต ถึงจะเรียกว่าเดินตามครูพวกเราอย่าทำตัวเป็นโมฆะจากธรรมของพระพุทธเจ้าเสียหมด ต้องมีผู้ทรงธรรมท่านไว้บ้างสมกับธรรมเป็นอากาลิโกไม่ปล่อยให้กาลสถานที่และความเกียจคร้านเอาไปกินเสียหมด ธรรมจะไม่ปรากฏแก่โลกทั้งที่พระพุทธเจ้าประกาศสอนแก่หมู่ชนต้องทำอย่างท่านมั่นที่ได้ความรู้ต่างๆมาเล่าสู่กันฟังอย่างนี้จึงเป็นที่น่าชมเชย ท่านเจ้าคุณอุบาลีเลื่อมใสและชมเชยท่านมากบางครั้งเวลามีเรื่องราวต่างๆที่ท่านไม่แน่ใจว่าควรจะพิจารณาและตัดสินใจอย่างไรจึงจะถูกต้องเหมาะสม ท่านยังให้พระมานิมนต์หลวงปู่มั่นไปร่วมปรึกษาและมอบเรื่องราวให้ท่านไปพิจารณาช่วยก็ยังมี ครั้งนั้นท่านเจ้าคุณอุบาลีกล่าวชมเชยธรรมเทศนาของหลวงปู่มั่นภูริทตฺโตท่ามกลางบริษัทว่า ท่านมั่นแสดงธรรมไพเราะมากหาผู้เสมอเหมือนได้ยากและแสดงธรรมเป็นมุตโตไทยคือแดนแห่งความหลุดพ้น ที่ผู้ฟังไม่มีที่น่าเคลือบแคลงสงสัยนับว่าท่านแสดงได้อย่างละเอียดละออดีมาก แม้แต่เราเองก็มิอาจแสดงได้ในลักษณะแปลกๆและชวนให้ฟังเพลินไปอย่างท่านเลย สำนวนโวหารของพระธุดงค์กรรมฐานนี้แปลกมากฟังแล้วทำให้ได้ข้อคิดและเพลินไปตามไม่มีเวลาอิ่มพอและเบื่อง่ายเลย ท่านเทศในสิ่งที่เราเหยียบย่ำไปมาอยู่นี่แหละ คือสิ่งที่เราเคยเห็นเคยได้ยินอยู่เป็นประจำแต่ไม่ได้สนใจคิดและนำมาทำประโยชน์เวลาท่านเทศผ่านไปแล้วถึงระลึกได้ท่านมั่นท่านเป็นพระกรรมฐานองค์สำคัญที่ใช้สติปัญญาทางมรรคที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้จริงๆไม่นำมาเหยียบย่ำทำลายให้กลายเป็นของโลกโลกเร็วๆไปเสียดังที่เห็นกัน ท่านเทศมีบทเบาและเน้นหนักลงเป็นตอนๆพร้อมทั้งการคลี่คลายความสลับซับซ้อนแห่งเนื้อธรรมที่ลึกลับซึ่งพวกเราไม่อาจแสดงออกมาได้อย่างเปิดเผย และสามารถแยกแยะธรรมนั้นๆออกมาชี้แจงให้เราฟังได้อย่างถึงใจโดยไม่มีปัญหาอะไรเลย นับว่าท่านฉลาดแหลมคมมากในเชิงเทศนาวิธีที่หาตัวจับได้ยาก อาตมาแม้เป็นอาจารย์ท่านแต่ก็ยกให้ท่านสำหรับอุบายต่างๆที่เราไม่สามารถ ซึ่งมีอยู่เยอะแยะเฉพาะท่านมั่นท่านสามารถจริง อาตมาเองยังเคยถามปัญหาขัดข้องใจที่ตนไม่สามารถแก้ได้โดยลำพังกับท่าน แต่ท่านยังสามารถแก้ได้อย่างคล่องแคล่วว่องไวด้วยปัญญา เราพลอยได้คติจากท่านไม่มีประมาณพระอย่างท่านมั่นเป็นพระที่หาได้ยากมากอาตมาแม้จะเป็นผู้ใหญ่กว่าท่าน แต่ก็เคารพเลื่อมใสธรรมของท่านอยู่ภายในท่านเองก็ยิ่งมีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่ออาตมามากจนละอายท่านในบางคราว ท่านพักอยู่ที่นี่พอสมควรก็ออกแสวงหาที่วิเวกต่อไปอาตมาก็จำต้องปล่อยตามอัธยาศัยท่านไม่กล้าขัดใจ เพราะจะหาพระแบบท่านมั่นนี้รู้สึกว่าจะหาได้ยากอย่างยิ่ง เมื่อท่านมีเจตนามุ่งต่อธรรมอย่างยิ่งเราก็ควรอนุโมทนา เพื่อท่านจะได้บำเพ็ญประโยชน์แก่ตนและประชาชนพระเณรในอนาคตอันใกล้นี้ท่านเป็นพระจริงๆและสั่งสอนคนให้เห็นผิดเห็นถูกเห็นชั่วเห็นดีและเห็นบาปเห็นบุญจริงๆมิได้สั่งสอนออกนอกลู่นอกทางไปจากคลองธรรม ท่านเป็นพระปฏิบัติจริงและรู้ธรรมตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนไว้จริงๆเท่าที่ได้สนทนาธรรมกับท่านแล้วรู้สึกได้ข้อคิดอย่างน่าอัศจรรย์ ซึ่งใครๆไม่อาจพูดได้อย่างท่านเลยเท่าที่ผ่านมาในสมัยปัจจุบัน อาตมาเคารพเลื่อมใสท่านมากภายในใจโดยที่ท่านไม่ทราบว่าอาตมาเคารพท่านถ้าท่านไม่ทราบด้วยญาณเอง เพราะไม่ได้พูดให้ท่านฟังท่านเป็นพระที่น่าเคารพบูชาจริงๆและอยู่ในข่ายแห่งปุญญเขตตังโลกัสสะขั้นใดขั้นหนึ่งแน่นอนไม่สงสัย แต่ท่านเองไม่ได้แสดงตัวว่าเป็นพระที่ตั้งอยู่ในธรรมขั้นนั้นๆหากพอรู้ได้ในเวลาสนทนากันโดยเฉพาะไม่มีใครเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย อาตมาเองเชื่อว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในอริยธรรมขั้นสามอย่างเต็มภูมิ ทั้งนี้ทราบจากการแสดงออกแห่งธรรมที่ท่านรู้เห็น แม้ท่านจะไม่บอกภูมิที่บรรลุว่าภูมินั้นๆแต่ก็ทราบได้อย่างไม่มีข้อสงสัยเพราะธรรมที่ท่านแสดงให้ฟังเป็นธรรมในภูมินั้นๆแน่นอนไม่ผิดกับปริยัติที่แสดงไว้ ท่านเป็นพระที่มีความเคารพและจงรักภักดีต่ออาตมามากตลอดมาไม่เคยแสดงอากัปกิริยากระด้างวางตัวเย่อหยิ่งแต่อย่างใดให้เห็นเลย นอกจากวางตัวแบบผ้าขี้ริ้ว ซึ่งเห็นแล้วอดเลื่อมใสอย่างจับใจไม่ได้ทุกๆครั้งไปเท่านั้น นี้เป็นคำของท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์กล่าวชมเชยท่านหลวงปู่มั่นภูริทตฺโต